สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five IT ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่จะมาอัปเดตเทคนิคดีๆด้าน ไอ ที หรือการรีวิวสินค้าด้าน ไอ ที จากพวกเรานะครับวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนนะครับก็จะมาแนะนำไม้กันสั่นสมาร์ทโฟนครับหรือ กิมบอลสมาร์ทโฟนที่ต้องบอกว่ากำลังเป็นที่นิยมนะครับในตอนนี้เลยพูดถึงเยอะมากนะครับต้องบอกว่ามีความสามารถหลากหลายนะครับมีฟังก์ชันพิเศษครับก็เรียกว่ามีไฟในตัวด้วย นั่นก็คือเจ้า Zhiyun Smooth Q สาม ครับนะครับมี สอง รุ่นนะครับมีรุ่นแรกก็คือรุ่น basic นะครับกับอีกรุ่นหนึ่งที่เรากำลังจะมาแกะให้มาดูวันนี้นะครับก็คือรุ่น combo นะครับ combo มันต่างยังไง combo เขาก็จะมี กระเป๋าอย่างเมื่อกี้นะครับที่เราเห็นอยู่ในรูปนะครับก็คือนี่เลยเป็นกระเป๋านะครับให้มาพร้อมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าดีไซน์สวยนะนะครับ ดีไซน์สวยนะครับดูเป็นสีออกตัวเดียวกับสีไม้เลยครับสีเทานะครับสี grey นะครับอ่ะเปิดเข้าไปดูสักนิดนึงนะครับ ใครที่กำลังสนใจนะครับหรือซื้อไปแล้วนะครับดูคลิปนี้จะได้หนึ่งเป็นข้อมูลแล้วก็ใช้งานได้เป็นด้วยนะครับวันนี้พี่ก๊อฟจะแนะนำวิธีการใช้งานนะว่าใช้ยังไงนะครับขั้นตอนยังไงเพราะว่าที่เขาบอกว่า Zhiyun เนี่ยนะครับเขาออกแบบไม้นะครับมาหลายแบบนะครับมีตั้งแต่ Smooth Q สอง นะครับหรือ Zhiyun Smooth X นะครับที่เราจะได้ยินคุ้นๆหูนะครับ Smooth X เนี่ยก็เป็นไม้กันสั่นที่พับได้ในรุ่นพับได้เนี่ยผมเคยแนะนำว่ามันต้องมีขั้นตอนในการเปิดใช่ไหมครับเพราะไม่งั้นเกิดเปิดผิดพลาดขึ้นมาก็หักและเสียนะครับอันนี้ก็เหมือนกันก็คือเจ้ารุ่นนี้นะครับออกแบบมาให้เป็นไม้กันสั่นนะครับสามแกนที่มีเขาเรียกว่าปรับฟังก์ชันนะครับหมุนได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าขนาดที่เล็กนะครับดูดิขนาดเล็กนะครับไม่ใหญ่จนเกินไปน้ำหนักอยู่ที่สามร้อยสี่สิบกรัมนะครับไม่หนักจนเกินไปไม้กันสั่นในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับต้องบอกว่าไม่ใช่ไม้ตรงๆแล้วนะใครที่เคยใช้ไม้กันสั่นอยู่นะครับจะเป็นแนวตรงๆไม่ใช่แล้วยุคนี้นะครับไม้กันสั่นเขาต้องเอียงนิดนึงนะครับอย่างเราเราจะใส่นะครับเริ่มต้นก็หยิบไม้ออกมานะครับแล้วก็หมุนนะครับขาตั้งนะครับเวลาตรงนี้หมุนเข้าไปนะครับให้มันพอดีนะครับให้มันล็อกพอดีนะครับนี่ครับกำลังจะกางให้ดูนี่ มันต้อง ล้ำมาข้างหน้านิดๆนะครับเพราะเวลาเราจับจะได้ถนัดมือนะครับเพราะเมื่อก่อนไม้กันสั่นจะเป็นแนวตั้งใช่ไหมเวลาเราถืออย่างนี้มันจะแคบนิ้วใช่ไหมยื่นต้องมายื่นยื่นไปสุดมือเพื่อจะให้ระยะกล้องได้ปัจจุบันนะครับไม้กันสั่นแบบนี้จะทำให้อะไรฮะ ยื่นแค่จับอย่างเงี้ยฮะมันก็ง่ายเพราะมันยื่นไปข้างหน้าแล้วนะครับระยะมุมกล้องได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับต้องบอกว่าหนึ่งนะครับมีขามาให้นะครับกางให้เลยนะครับมีตัวไม้ให้นะครับมีกระเป๋าให้ มีอุปกรณ์นะครับชิปนี่ในกระเป๋าเขาก็จะมีที่เก็บนะครับซองอุปกรณ์จริงๆเราสามารถไปเก็บพวกไมค์ได้ด้วยนะผมชอบนะ แล้วก็มีชุดนี่อะไรเนี่ย คู่มือ การ์ดอ่าการ์ดอันนี้มีประโยชน์ยังไงการ์ดอันนี้มันจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าพรีเมียมนะครับเป็นในส่วนของตัว Zhiyun อ่าพรีเมียมนะครับก็คือเป็นการ์ดที่มีฟังก์ชันนะครับในการอัปเกรดไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อคลิปนะครับการอัปโหลดคลิปนะครับซึ่งอยู่ในการ์ดใบนี้เราสามารถไป activate กับแอปพลิเคชันของเขาได้นะครับซึ่ง ใช้งานง่ายมากนะครับแล้วก็พี่ก็ทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ข้างล่างแล้วนะครับใครสนใจก็ไปอ่านเอาเพราะมันมีรายละเอียดเยอะนะครับ มาในส่วนของตัวสายชาร์จครับแต่สายชาร์จสั้นไปนิดนึงนะ <laughs> สายชาร์จสั้นไปนิดนึงนะอ่าแล้วก็ อะไรอ่ะ การ์ดอ่าแล้วก็ซองกันชื้นนะครับอ่านี่ก็คืออุปกรณ์ที่อยู่นี้อ่ะพี่เก็บไปก่อนคือตัวนี้นะครับใช้ช่องชาร์จนะผ่าน ยู เอส บี Type C นะครับก็ง่ายแล้วก็ชาร์จได้เร็วนะครับแล้วแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเขาเขาออกมามาให้อยู่ถึงสิบห้าชั่วโมงเลยนะครับก็เรียกว่าใช้งานกันเพลินๆไปเลยนะ เอาล่ะวิธีการนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับกับเจ้าไม้กันสั่นครั้งแรกมือใหม่นะครับควรดูนะแล้วก็ต้องบอกว่าก็ในส่วนของการใช้งานฟังก์ชันเนี่ยนะครับมีหลากหลายนะครับที่เราต้องรู้เหมือนกันนะครับเริ่มต้นนะครับอันนี้ก็คือเวลาเราจะใช้งานตัวนี้นะ ให้มันจะมีตรงนี้นะครับเป็นสกรูนะครับหมุนนะครับหมุนหมุนนะหมุนบิดออกมา ก็คือหมุนนะครับ คลายออกมาเข้าตัวนะคลายออกมานะครับ เข้าตัวหมุนเข้าตัวก็คือพี่ก๊อฟจะตั้งไม้แบบนี้นะหมุนเข้าตัวนะครับ ค่อยๆหมุนเข้ามานะครับแล้วก็ค่อยๆดึงดึงอย่างนี้นะครับดึงตรงนี้นะครับค่อยๆดึงขึ้น นะ ตรงนี้มันจะมีเซ็นเซอร์นะครับดูตัวนี้ดีนะค่อยๆหมุนแล้วดึงขึ้นนะครับเซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์ทำงานนะครับ อ่าตอนนี้หมุนดึงขึ้นแล้วนะแล้วก็หมุนกลับเข้าไปเพื่อให้มันล็อกนะครับอันดับแรกก่อนนะดึงขึ้นนะครับหมุนตรงนี้ ไม้กันสั่นสามแกนมันจะมีมอเตอร์สามตัวมอเตอร์ล่างเมื่อกี้ที่เราหมุนนะนะครับมอเตอร์ที่สองตัวนี้นี่มอเตอร์ที่สอง นะครับ หันเข้าตัวหันเข้าตัวนะไม้หน้าหน้าในตัวของการทำงานก็อยู่ที่หน้าหน้าเรานะแล้วก็หมุนนะครับจากซ้ายนะครับอ่าจากซ้ายนะไปขวานี่ครับ นี่นะครับจากซ้ายไปขวาจะได้ไม่ไม่ตกไม่งงนะจากซ้ายไปขวานะครับ หมุนแล้วมันจะเป็น เหมือนกับตัวนี้ฮะเห็นไหมคลายล็อกนะครับสองล็อกแล้วนะล็อกที่สามอย่าลืมหมุนนะบางคนใส่ไปเลยนะไม่ใช่นะล็อกที่สามตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับหมุนมาหันหน้าตัวเองนะครับแล้วก็บิดนะครับ บิดนะครับก็คือบิดจากซ้ายนะครับจากซ้ายออกไปหน้าหน้านะนี่นะครับ ทางนี้เลยนะทั้งหมดนะครับหมุนไปแล้ว พอหมุนไปเสร็จแล้วรูปแบบการใช้งานมันจะเป็นแบบนี้นี่นี่อ่ะพี่ก๊อฟจะให้ดูนะนี่นี่ นี่รูปแบบการใช้งานมันเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ หมายมันต้องเป็นหมุนอย่างนี้ นะครับ นี่คือรูปแบบการใช้งานนะครับ น้องๆที่ซื้อไปหรือตัดสินใจจะซื้อเนี่ยจะได้รู้ก่อนนะครับว่ารูปแบบการใช้งานมันประมาณนี้นะนะครับ มาเพิ่มเติมนะครับก็คือเวลาเราจะใช้งานนะครับสิ่งที่เราต้องรู้บ้างนะครับก็คือเรื่องรายละเอียดของปุ่มไม้นะครับเริ่มต้นนะครับปุ่มด้านหน้าแล้วกันนะปุ่มด้านหน้านะครับก็จะมีโหมดนะครับโหมดการทำงานนะครับปุ่ม Record นะครับปุ่ม Joystick แล้วก็ปุ่มอันนี้ครับตัว Zoom in Zoom out นะครับด้านหลังนะครับจะเป็นปุ่ม power กับ trigger trigger คือไว้เขาเรียกตัวช่วยในการกดโหมดโดยอัตโนมัติรวดเร็วนะครับเป็นการกดโหมดอะไรบ้างหมุนนะครับสมาร์ทโฟนเป็นแนวตั้งแนวนอนนะครับกดเขาเรียกว่าล็อกในส่วนของใบหน้าก็ได้นะครับหรือกดเซตนะครับให้มันกลับมามุมมองเข้าเหมือนเดิมตอนตั้งค่าไม้ครั้งแรกเพราะบางทีเราหมุนไปหมุนมาแล้วเราเฮ้ยเราต้องรีบกลับให้เป็นนั่งตั้งหน้าตรงใช่ไหมครับก็กดดับเบิลคลิกค้างไว้ได้นะครับอ่ะเรามาเริ่มกัน เริ่มต้นนะครับ หยิบสมาร์ทโฟนมาครับ สมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญนะครับของตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับเขาต้องโหลดใช้งานครั้งแรกเนี่ยผ่านแอปพลิเคชัน ชื่อว่า ZY Kami นะครับ ก็คือต้องบอกว่าคุณต้องมีแอปพลิเคชัน ZY Kami นะครับ ซึ่งโหลดได้ไหมโหลดง่ายๆครับ มันมีอยู่ในด้านด้านข้างกล่องนะ หรือพิมพ์ในส่วนของไม่ว่าจะเป็น App Store ก็ได้ครับ หรือ Play Store ก็ได้ ได้ทั้ง iOS และ Android นะจ๊ะนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเห็นก็คือครั้งแรกเนี่ยเคยยังไม่เคยใครยังไม่เคยใช้เนี่ยก็คือกดให้มัน Active ตามหน้าหน้าต่างของเขาเลยก็คือยอมรับแล้วก็เลื่อนเลื่อนไปนะครับ แล้วก็กดเข้ามานะครับ พอกดตัวนี้แอปพลิเคชันเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็เอาเจ้าสมาร์ทโฟนนะครับ พี่ก๊อฟจะหันหน้าทางตัวพี่ก๊อฟนะ นี่อย่างนี้นะ นี่คือมันจะมีป้ายบอกว่าตรงสีแดงเนี่ยอย่าไปแกะมันนะ ตรงนี้ก็คือมันบอกว่ากล้องจะอยู่ทางนี้นะครับ ก็คือให้เราเอาสมาร์ทโฟนนะครับกล้องนะครับใส่ลงไปนะครับ ดันเวลาดันสมาร์ทโฟนนะครับ ให้เอาโทรศัพท์ดันขึ้นนะครับ ดันขึ้น อย่าไปง้างนะ เอามือง้างไม่ใช่นะ ดันขึ้นแล้วก็วิธีการ load balance นะครับ ก็คือนะครับ ให้สมาร์ทโฟนเนี่ยไม่หนักไปด้านใดด้านหนึ่งก็คือ มันจะอยู่ประมาณอย่างนี้ เวลาเราหมุนเนี่ยเห็นไหมคือเวลาโหลดสมาร์ทโฟนเนี่ย load balance เนี่ยมันจะต้องเวลาเราจับขยับเนี่ยมันจะต้องไม่หนักไปด้านใดด้านหนึ่งอ่ะแสดงว่านี่ยังหนักอยู่ อย่างเงี้ยคือให้เราแตะอย่างเงี้ยมันไม่หมุนหัวทิ่มอ่ะนะครับ นี่คือวิธีการ load balance นะครับ แล้วข้อดีของเจ้ารุ่นนี้นะครับ จะให้ดูตรงนี้นะครับ ถ้าน้องๆเห็นนะครับ มันจะมีร่องพอดีกับสมาร์ทโฟนบางรุ่นที่ตัวปุ่ม power อยู่ด้านข้างนะครับ ตรงกลางพอดีอย่างเงี้ย มันจะป้องกันไม่ให้ตัวหนีบเนี่ยไปโดนในส่วนของปุ่ม power นะครับ พอเรา load balance เสร็จเรียบร้อย ให้กดปุ่มเปิดด้านบนนะครับอันเล็กๆเนี่ยนะ กดปุ่มเปิดนะครับ กดปุ่มเปิดปุ๊บ ไฟสถานะมันจะกระพริบนะครับ แล้วโทรศัพท์จะหมุนครั้งแรก มันจะหมุนเป็นแนวตั้งนะครับ ไม่ต้องตกใจ เฮ้ยทำไมไม่หมุนแนวนอน มันเริ่มต้นด้วยแนวตั้งนะครับ รุ่นนี้นะ ครับ ตอนนี้เราเปิดอยู่ในหน้าจอในส่วนของแอปพลิเคชัน ZY Kami นะครับ ก็จะเห็นว่าหนึ่งถ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะมีให้เลือกระหว่าง Setup กับ Login นะ Setup กับ Login เวลาคุณเปิดเข้ามาใช้งานนะครับ ก็คือถ้าเรามี Login แล้วจะง่ายมากนะครับ ถ้ายังไม่มีต้อง Setup กดเข้าไปครับ เวลาเรา Setup ก็จะมีในเรื่องของอะไรฮะ อีเมลนะครับ พี่ก๊อฟมีอีเมลอยู่แล้วนะครับ พี่ก๊อฟก็ใส่ลงไปนะครับ แต่เผอิญพี่ก๊อฟเนี่ยนะครับ ต้องกด get code อีกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องมีใช้เวลาในการล็อกอินเหมือนกันนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเมลในส่วนของ Gmail เนี่ยใช้เวลานานเหมือนกันในการส่งโค้ดมานะ อีกอันนึงก็คือ กดไปล็อกอินเลยพอพี่ก๊อฟมีอยู่แล้วเห็นไหมโทรศัพท์ตัวนี้มันจะจำค่าพี่ก๊อฟก็ใส่ลงไปนะครับมันก็จะล็อกอินแล้วกด sign in เข้าไป นะครับ พอ sign in เข้าไปปุ๊บเมื่อกี้จำได้ไหมบัตรที่พี่บอกมันมีอยู่ในนี้นะครับมันบอกเลยว่าคุณสามารถเอาบัตรตัวนี้ มาทำอะไรได้บ้างนะครับกดเข้าไปดูซิเนี่ยครับบัตรตัวนี้นะครับก็เป็นมันจะบอกว่านี่คุณมีคุณสมบัติอะไรวิดีโอนะครับในการตัดต่อนะครับการใส่ในเรื่องเพลง music นะครับการออนไลน์นะครับเรื่องของ Edit นะครับการตัดต่อคลิปบนออนไลน์ได้เลยนะครับอัปโหลดไฟล์นะครับมากกว่า สามสิบ นาทีนะครับขนาด โฟร์ เค ด้วยนะครับ แล้วก็ live stream ได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวพวก Smart Template นะครับที่เขามีในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนี้มี Smart Template ถือว่าเจ๋งมากนะครับเราสามารถใช้งานได้อะ อันนี้นะครับเป็นฟังก์ชันในการใช้พรีเมียมนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับซึ่งไปศึกษาเพิ่มนะครับอันนี้เป็นแค่ฟังก์ชันที่พี่ก๊อฟแนะนำคร่าวๆนะครับ มาไฮไลท์เราครับเมื่อกี้กดเข้ามามันจะมีเมนูด้านล่างสามอันครับมีเมนูนะครับรูป home ก็คือกดมาหลักกดบวกคือเอาคลิปเข้าไปตัดต่อนะครับเพราะแอปพลิเคชันนี้มันสามารถตัดต่อคลิปได้ด้วย สุดท้ายคือรูปในส่วนของรูปตัวคนก็คือ Premium ไอ ดี ของเรานะครับในการล็อกอินนะ นะครับกดเข้าไปก็สามารถเข้าไปล็อกอินได้นะครับกดตั้งค่าต่างๆได้ตรงนี้นะครับ Setting นะอันนี้เพิ่มเติมนะครับ มามาเข้าวิธีการใช้งานไม้นะครับกดไปที่รูปกล้องข้างบนครับ อ่าแล้วจะเห็นไหมครับว่าตอนนี้มันจะเป็นชื่อของเจ้า Smooth นะครับ คิว สาม นะครับกด Connect ครับ พอเรากด Connect ปุ๊บนะครับแล้วก็มามันบอกว่า shoot ไปไหมไปที่ในส่วนของฟังก์ชันไม้มันก็จะ auto shoot เข้ามานะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการใช้งานนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือจากแอปพลิเคชันเนี่ยเดี๋ยวพี่ก๊อฟขออนุญาตเปลี่ยนเป็นแนวนอนก่อนเพราะวิธีเปลี่ยนเป็นแนวนอนนะครับให้คุณกด trigger นะครับ trigger ตัวนี้นะไอ้ปุ่มใหญ่ๆเนี่ยสามครั้งติดกัน อ่าสามครั้งติดกันนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นมุมแนวนอนนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นแนวนอนแล้วนะครับครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราทำการเชื่อมต่อไม้กับแอปพลิเคชัน ZY Kami เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ก็คือสามารถใช้งานได้แล้วนะครับที่เหลือเนี่ยในการตั้งค่าโปรแกรมในส่วนของแอปพลิเคชัน ZY Kami เนี่ยพี่เชื่อว่าน้องๆจะสามารถทำเองได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆเมนู shortcut ต่างๆเนี่ยมันถูกแสดงผลอยู่บนหน้าจอและกดสามารถเลือกได้เลยครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะมาอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของโหมดบนไม้ดีกว่านะครับโหมดบนไม้เนี่ยมันมีทั้งหมดให้สี่โหมดด้วยกันนะครับซึ่งเราสามารถกดโหมดตรงนี้เปลี่ยนเพื่อทำการถ่ายทำได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือมันสามารถใช้งานร่วมกับแอปกล้องได้เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นในส่วนการใช้งานผ่านเจ้าแอปพลิเคชัน ZY Kami นะครับซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้ครับวิธีการกดนั้นง่ายมากครับก็ไปที่โหมดนะครับโหมดเนี่ยกดหนึ่งครั้งนะครับมันจะเดินหน้านะครับเปลี่ยนไฟไปสถานะไปด้านหน้านะครับ ซึ่งโหมดแต่ละโหมดนะครับก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ กดเปลี่ยนหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือไปด้านหน้านะครับ กดดับเบิลคลิกสองครั้งเนี่ยมันจะถอยหลังครับ ถ้าเกิดกดดับเบิลคลิกสองครั้งจะถอยหลังนะครับ อยู่ที่เราแล้วครับว่าเลือกโหมดไหน ซึ่งตรงนี้ต้องพี่ต้องบอกว่ามันง่ายนะ ก็คือไม่มาก่อนเนี่ยต้องไล่หมุนไปอย่างเดียว กดเดินหน้าเดินหน้า แต่ว่าตอนนี้สามารถกดดับเบิลคลิกสองครั้ง สามารถถอยเดินหน้าได้เลยนะครับ ครับโหมดแรกที่เราจะมาคุยกันก็คือโหมด พี เอฟ พี เอฟ ก็คือโหมด Pan Follow ครับ Pan Follow คือการทำให้ไม้นะครับหมุนตามเรานะครับไปด้านซ้ายด้านขวานะครับ แต่มันจะไม่เป็นก้มเงยนะนะครับมันจะไม่เป็นก้มเงยนะครับ คือไม่ได้ทิ้วลงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับต้องบอกก่อนว่าข้อดีก็คือเวลาเราถ่าย insert เวลาเราถ่าย insert ของก็จะเห็นว่าค่อยๆ pan เข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโหมด พี เอฟ นะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ โหมดต่อมานะครับ เป็นโหมดในตัวเขาเรียกว่า L นะครับ หรือ Lock Mode นะครับ Lock Mode เนี่ยก็คือโหมดที่เราสามารถกดแล้วก็shortcut ขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมตรงกลางนะครับ กดแล้วก็ให้เราล็อกนะครับ ล็อกใบหน้านะครับ หรือล็อกสิ่งของวัตถุนะครับ พอล็อกเสร็จแล้วเราก็วิ่งเข้าไปหานะครับ โหมดนี้มันจะไม่ pan ซ้ายขวาละนะครับ ไม่ pan ไปซ้ายขวา แต่มันจะล็อกตัวไม้เนี่ยให้อยู่ตรงกลางนะครับ ให้เป็นในส่วนของการใช้งานเพื่อจะล็อกโฟกัสนะครับ เหมือนกับการเราจะต้องการถ่ายไปที่บุคคลคนหนึงถ่ายไปหาสิ่งของนะครับ วิ่งเข้าไปนะครับ อันนี้คือล็อกโหมดนะครับ ผ่านไป สอง โหมดแล้วครับในโหมดที่ สาม ครับ โหมด F โหมด F ก็คือ full follow ครับ full follow เนี่ยหมุนซ้ายขวา pan ซ้ายขวาแล้วก้มเงยได้ด้วยนะครับ มันจะเห็นว่า เอ้ย เฮ้ยทำไมมันก้มเงยแล้ว อ่า มันเริ่มจะเป็นอิสระนะครับ ตัวโหมดตัวนี้นะครับก็คือ full follow เราสามารถ pan ซ้าย pan ขวาก้มก้มหน้าแล้วยกขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็คือสามารถเราถ่ายให้อย่างเช่น ถ่ายโฟกัสของนะครับเนี่ยฮะขึ้นมานะครับ ไม้มันจะหมุนตามนะครับ ซ้ายขวาได้นะครับ อันนี้ก็คือโหมดในส่วนของ full follow ครับ โหมดที่ สี่ ครับ โหมดสุดท้ายคือ พี โอ วี Point of View Mode นะครับ ก็คือโหมดเป็นเหมือนโหมด roll นะครับ หมุนนะครับ ก็กดดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ไปด้านหน้า หมุนนะครับ roll ละหมุน rolling นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆ เวลาเราหมุนใช่ไหมครับ หรือตัวควงเนี่ยเราสามารถใช้จอยได้ด้วย คือโหมดพวกนี้เราเลือกไว้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถใช้จอยตัวจอยสติ๊กเนี่ยสามารถหมุนโหมดได้นะครับ ในส่วนของโหมดก็หมดไปแล้วนะครับ จอยสติ๊กเราสามารถปรับหมุนมุมมองได้นะครับ เพื่อความง่ายนะครับ ตัวปุ่ม Record นะครับ ปุ่ม Record ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งในส่วนของผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ หรือใช้ผ่านตัวแอปกล้องของเราเองก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โหมดซูมนะครับ zoom in zoom out เนี่ยใช้ผ่านกล้องได้นะครับ ตรงนี้นะครับแอปกล้องก็ได้ ผ่านตัวของตัวแอป ZY Kami ก็ได้นะครับ อีกในส่วนของตัว trigger นะครับ trigger เนี่ยจะมี สาม อันที่เราจำจำง่ายๆครับคลิก trigger อันแรกครับ ก็มันจะเป็นการล็อกโฟกัสนะครับนะครับ เพื่อจะล็อกสแกนใบหน้ามันจะมี face detection นะครับคือล็อกสแกนใบหน้านะครับ กดในตัวของ หนึ่ง ครั้งนะครับนะครับ กด หนึ่ง ครั้งปิดเปิดนะครับ ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกสองครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะทำการหมุนให้ตัวตำแหน่งในส่วนของไม้เนี่ยกลับมาที่center ครั้งแรกที่เราเซตนะครับ ในตัวของแต่ละโหมดนะ อีกอันหนึ่งก็คือดับเบิลคลิกสามครั้งครับ trigger ตัวนี้ ซึ่งอันนี้ต้องฝึกนะครับ เพราะว่ามันต้องฝึกให้กดจังหวะให้ได้นะครับ มันก็จะเป็นโหมดในส่วนของปรับมุมมองครับกล้องนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ ง่าย ทั้งหมดนี้ก็เมื่อกี้ได้เราคุยกันหมดแล้วใช่ไหมครับ แต่สิ่งพิเศษของไม้รุ่นนี้ครับ ที่เป็นไฮไลท์ที่เราพูดถึงเลย นั่นก็คือคือคือไม้มันมีไฟครับ แค่อยู่ด้านบนเนี่ยฮะ แตะ ปุ๊บ แตะสัมผัสนะ เป็นระบบสัมผัสนะครับ แตะไฟเห็นไหมสว่างเลย นี่ครับ หลอดไฟเป็น แอล อี ดี อยู่นะครับ เอามือหมุนจับนิดนึง จะได้ไม่หักนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ นี่ไฟ ซึ่งสามารถปรับได้ สาม ระดับครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถ้าถามพี่นะ ก็คือเนี่ยไฟมันสว่าง เรียกว่ามาส่องหน้า เดี๋ยวเรามาดูซิส่องหน้าพี่ก๊อฟดิ เนี่ยโอ้ ก็โอเคเลยสำหรับคนที่ต้องการไปถ่ายในที่มืดนะครับ ที่แสงน้อยนะครับ แต่ไม่ต้องมืดมากนะ เอาแค่แสงน้อยก็พอนะ ถ้ามืดมากพี่ว่ามันก็หน้ามันจะขาววอกเลยนะ อ่ะ นี่ก็คือฟังก์ชันนะครับของเจ้า Zhiyun Smooth Q สาม นะครับ ที่นะครับมาพร้อมก็เรียกว่าฟังก์ชันครบนะ จบในตัวเดียว เพราะว่ามีไฟด้วยนะครับ แล้วก็อย่างก็คือเรื่องของการออกแบบดีไซน์เนี่ยให้พับถนัดนะครับ แล้วก็มีตัวขาตั้งกล้องจับให้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยครับอย่างที่พี่บอกว่ารุ่นที่ให้มาเนี่ยนะครับที่เราได้มาเนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่เป็น combo นะก็จะมีกระเป๋าแถมมาด้วยนะครับ ก็ยิ่งสะดวกสบายนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดด้านล่างนะครับ พี่ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นลิงก์สำหรับเข้าไปดูเว็บไซต์ของ Zhiyun ในรุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่างก็คือเว็บไซต์ในส่วนของตัวสามารถสั่งซื้อสินค้าได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าใครที่กำลังมองหาไม้กันสั่น สาม แกนสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับ ที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้คล่องตัว เจ้า Zhiyun Smooth Q สาม ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เอาละครับเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่กำลังมองหาไม้กันสั่นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์พี่ด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ฝากกันไว้กับการกดติดตาม Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและเรานะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five IT ครับ คลิปดีๆต้องมีเราครับ